โดนลูกหลง
ก็ 1-1ไงมันต้อง1-1อยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งดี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนลูกหลง
เฮ้ยเอ็งก็เอาเลยดิวะน้องเอ็งก็เอาเลยดิวะน้อง
สู้ FC ยูกิ
โอ้โหโอ้โห โอเคโอเคเอาไว้
โอ้ เลเล เลเล
เฮ้ย
มีเซตเต็มยามีเซตเต็มยา
เฮ้ย เฮ้ ย เออ เออ
เออ
กูให้บอสตาย
เออ เออ
เออ
เฮ้ยมีโยกด้วยเหรอ
เฮ้ยตามติดตามติดตามติด
เฮ้ยมีใช้ตู้ด้วยอ่ะดูด
รับิรับ
เออเรียบร้อย
โอ้ย ไอ้บอสตายแน่
ต่อไปเป็นเดอะบวยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดอะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
อุ้ยด่าดีด้วย เดี๋ยวผมเสียสละเล่นบ้านเราให้ออกไปเลยทุกคน
กูไป
ผมเปิดตะปูนะผมเปิดตะปูนะผมเปิดตะปู
แล้วกูไปฝั่งผีแล้ว
เออได้ได้
ไปบนผีแล้ว
ไม่กูไม่ทำอะไรนะขอเดินเฉย เออเปิดนี้ให้อะไรก็ไม่รู้
โอ้โหไม่กล้าวิ่งเลยอ่ะ ตัวเนี้ย ไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้ได้ไหม
อะไรอะครับ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่ของเขา
อยู่กูเบล
ผมแบบนี้อยู่ครับ
ให้ผมได้ทูบมาว่ะ โดดเลยเหรอใครบอสเหรอบอสเมื่อกี้มึงเหรอ
เฮ้ยเฮีย
ไม่มีเครื่องล่างเรา
อ๋อ
มีดิมันอยู่ข้างหน้า
จริงจริงจริง
เนี่ยตรงเนี้ย
ในซอกในซอก
ตรงเนี้ย
จุดให้จุดให้
อ๋อตะปูมีแล้วเหรอ
ได้ครับไปดูไลฟ์พี่บอสเลยครับ
เอ้ยเครื่อง112เด้อ ผมอมน้ำ
อุ้ยเหี้ยตกใจนึกว่าผี
กูสวดกูสวดกูตัวสวด
ไม่มีเครื่องตรงนี้
กูตัวสวด
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
บนตะปูให้
โอ้ยนี่
เอ้ยเอ้ย
พูดไปกันหนึ่งมันต้องเอาหรอกเนาะ
ร่างผีมีไม่ได้เปิด
ไม่พูดไปกันหนึ่งไม่ต้องเอาหรอก
ผีเพิร์กแล้ววะ
เดี๋ยวนี้นะครับที่เตรียมมา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเติ้ลสวัสดีสวัสดีสวัสดีพีเอ็นแซดด้วย
เอ้ยโอ้โหเกือบโดนตูด มันเฟดมันเฟดมันเฟด
ผีตัวอะไรวะเบลเหรอ
เบล
อ้าวเชี่ยขึ้นครบแล้วตรวจแล้ว
กูฟาร์มกล่องแดงหาของถือตัวเองก่อนเนี่ย
เฮ้ยเหมือนเขามาเลยอ่ะพี่
ข้างบนมียันสองใบอ่ะ
ผมมีน้ำในแมวอ่ะ
ยังมีเบิร์ดอย่าตีกู
มีน้ำในแมว
ร้อยเลยเหรอ
ไม่
โหแล้วมีเวรกับพี่แป้ง
ปกติไม่ได้แบบร้อยประมาณ92
เอาเล่นดีไล่ดีอย่าทำอย่างนี้ ไล่เลย เอารอ skill check กูขึ้นลาวเฮีย
เขายืนเฝ้าเขายืนเฝ้าพี่ที่หน้าตู้เห
เฮ้ยนะสองขวดว่ะ
เอาโดนเลยกูโดนทุบตู้เลยเฮียเออ
รอ
skill check มียันสองใบแล้วมา
สวดเดียวสวดเดียว
กูจะเสร็จแล้วนะเครื่องแรกกูจะเสร็จละ
ผมฟาร์มให้
มันสวดเท่าไหร่วะตีบิง
ตัวสามเท่ากับยูริ
พุธว่างเหรอ
ลากกลับเมืองคนแล้วนะ
ได้ผม
วันพุธ
เดี๋ยวผมโยน
ว่างช่วงดึกๆครับ
เดี๋ยวผมโยนนายเนี่ยฮะอ่ะ
คือช่วงนี้จะ
อ่ะ <laughs> พี่ไม่เอาน้ำไปด้วยอ่ะ
ไม่เอา
ผมฟาร์มให้สองชิ้นเลยอ่ะ โอ้โหเข้าไปสวดล้างผีให้เขา เก็บน้ำก่อนใครโยนไม่รู้กูเก็บ
เอาแล้วทำไมเป็นฉันล่ะทำไมฉันไปทำอะไรให้เนี่ย ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเจอกัน
ไม่มีคนสวดอ๋อชิบหายแล้ว
สวดอยู่
เอ้ยแล้วกูเอ้ยกูเล่นปิ๊กปิ๊กไม่เป็นว้า เอ้ยเขาไม่ตีผมอ่ะ
เฮียมาพร้อมกันเลยวะ
คืออะไรอ่ะ
ใครอยากได้น้ำสักขวดเปล่าทิ้งให้
อ้า
อุ้ย
ผมขับมั่วเลยเมื่อกี้
เอากูมาทำไมวะเนี่ย กูไม่เจอผีในเกมเนี่ย
ไปอะ
เอ้ยเขาไม่ตีอ่ะ อุ้ยเขาไม่ตีเลยดูดิ
พระเจ้า
โอ้คอนเทนต์พี่แป้งเราหมดแล้ว
อันตรายไว้เฮีย เสือกทีเดียวเลยเดี๋ยว
ยืนสวนเขายืนสวนกับเรา
มาเลย
เราสวนเสร็จเราออกประตูเลยก็ได้นะ โอ้ยเราสวดกันหกคนอ่ะดูดิแมวก็ช่วยสวดด้วย <laughs> ดูแมวสวดดิ เฮีย
เอาเสร็จเฉย
ใครมันบริหารข้อมือวะไอ้เหี้ยไอ้ตีไอ้ตีมึงทำอะไรอ่ะ ไอ้ตี
ข้อมือ
ไอ้ตี ดูไอ้ตีบริหารข้อมือดิ
สายแจกจ่ายสายแจกจ่าย ทำไมอ่ะวัยรุ่นภูเวลล่าไงสายแจกจ่าย ฝึกไว้ฝึกไว้
ไปละจากกัน ออกเลยนะ
หาประตูก่อน
อย่า พี่แป้งคนนั้นนะอย่านะ พี่แป้ง
กูไปแล้วกูไปแล้ว
พี่แป้ง
แล้วแมวแม่งโยกด้วย <laughs> แมวแม่งโยก
1-1เปล่า1-1ยูกิเปล่า
เออ ไหนเขา ขอฟาร์มแป๊บ
มี1-1ด้วยเหรอวะ
เออเออแล้วทำคอนเทนต์เรื่องหนึ่งดีกว่าขอเรื่องหนึ่งไงตรงกลางเลย
ได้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 
รอตรงกลางเลยครับ
ตายก็ตายนะเว้ยไม่ช่วยนะเว้ย
เออตายไปเลยอ่ะตายไปเลยโอเคป่ะ
กูออกดีกว่าถ้างั้นออกไปดูเดี๋ยว แล้วดูลายจูพี่พัดกันดีกว่า ไม่เอาได้ไหม
ไม่เอา หน่อยหนึ่งนะคอนเทนต์หน้าบนกลางแล้วกัน เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ข้างบน ตรงกลาง นะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งยูกิ นี่
อะไร
หนึ่งหนึ่งยูกิ
โอ้โห
เดี๋ยวกูไปฟาร์มของแป๊บนึง โอ้ยพี่แป้งขนของแล้วเยอะวัด
ไอพี่แป้งเลือดเท่าไหร่วะ
เลือดสองเลือดสอง
เลือดสองเลือดสอง
มึงหนึ่งหนึ่งอยู่เหรอ
เออ
คำสามมาคำสาม เอาละครับเอาละครับฝั่งเสื้อขาวตอนนี้
เอาแล้วครับกูลิงไซด์แล้วกูลิงไซด์แล้วกูลิงไซด์แล้ว กูนั่งเก้าอี้ดูแล้วกูดูมวยแล้ว
เออดูเออหาเก้าอี้กันหาเก้าอี้
เฮ้ยเรามาช่วยกันฟาร์มหน่อยเหรอ
แล้ว
โอ้
เอ้าเฮียตี
เขาเรียกต่ออ่ะ
ระวังโดนนะโดนลูกหลง
ก็ 1-1ไงมันต้อง1-1อยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งดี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังโดนลูกหลง
เฮ้ยเอ็งก็เอาเลยดิวะน้องเอ็งก็เอาเลยดิวะน้อง
สู้ๆ FC ยูกิ
โอ้โหโอ้โห โอเคโอเคเอาไว้
โอ้ เลเล เลเล
เฮ้ย
มีเซตเต็มยามีเซตเต็มยา
เฮ้ย เฮ้ ย เออ เออ
เออ
กูให้บอสตาย
เออ เออ
เออ
เฮ้ยมีโยกด้วยเหรอ
เฮ้ยตามติดตามติดตามติด
เฮ้ยมีใช้ตู้ด้วยอ่ะดูด
รับิรับ
เออเรียบร้อย
โอ้ย ไอ้บอสตาย
ต่อไปเป็นเดอะบวยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สู้
เดอะบวยเดอะบวย
ไม่ได้เรื่อง
เดอะบวยเดอะบวย
ไปออกประตูออกประตูออกประตูหรือเปล่า
เดอะบวยหน่อยเดอะบวยหน่อย
หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อ
เดอะบวยหน่อยเดอะบวยหน่อย มามา
เออเออเออ
เออเอาดิ เอาเลยยักแค่
เบล
นี่มันเดอะบวยเดอะไฟท์ว่ะ
เออซีน้องเบล
ไหวแห้งไฟแห้ง
โอ้ยจะตาย
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยู่กำไรอยู่เนี่ย
ได้เยอะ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 
อะไรวะ
โอ้โห
เอาว่าเอาว่า เอาเพื่อนไปกำบังไม่ได้นะอย่า อย่าวิ่งเลย
เอาวันพี่ไว้
สู้เขาสู้เขา
เออ
เอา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 
เออ เอาดิ อุ้ย
เข้า
ตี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 เลเจอร์ตีเลเจอร์
โอ้ สับของกันสับของกัน
ตาย ไหวไหวไหว
เฮ้ยให้มีอะไรบ้างวะ item อะ มันจุกอะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยเหี้ยฮึบสองทีบัดได้ไม่น่าหมด
เขารอก่อเว้ย
อ้า แต่ไม่น่าหมด
เออเขาเลือกหมอ
ดิจิตอลเฮ้ยเกือบโดน
หมอตาย
ยังยังยัง
เฮ้ยแล้วของมันเหลือเฮ้ยของมันเหลือน้อยจังอ่ะ แล้วผมแล้วชิบหายแล้วผมทำไงเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยไม่โดนนะ เดี๋ยวป่ายากป่ายากมาก เฮ้ยเฮ้ย หลบไปดิจิตอล
ตีดีเลย
โอ้โห เออโหยโดน เฮ้ยแต่ไม่ได้เก็บแต่ไม่ได้ก่อน เฮ้ยเสียว
เฮ้ยแล้วผมก็เลือกคนสุดท้ายผมไม่มีของ
ตี ตีแย่แล้ว
ยังอะเดรีเพิ่ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
สองมัดไอ้ตีสองมัดตายสองมัดตายแล้ว
เออ
เพื่อนไปตีแรกเลย
เอาเร็วเร็วเตียเร็วเร็วเร็ว
เออ
เอ้ย
จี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 ครับโอ้มัน
จริงๆครับขอบคุณมากครับคอนเทนต์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยไม่เจอนานเลยสวัสดีครับ
เฮียไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
สวัสดีเบสสวัสดี
โอ้โหเดอะบวยแม่งสุดว่ะ เดอะบวยแม่งเท่ากับเดอะแบกว่ะ